นี่มาดูนะครับ ผลงานของคันนี้นะครับ โอ้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะเขาสามารถบรรทุกของเนี่ย ได้เยอะแยะเลย นี่ก็เมื่อวานก็ไปสั่งของมานะครับ ก็เอามาเนี่ยพวกกระถาง พวกกระถางพวกกะละมังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ไปเอาที่ตลาดไทยมานะครับ ก็ถือว่าได้ของเยอะมากเลยนะแล้วก็คุ้มค่ามากนะบรรทุกของได้เยอะมากๆเลยนะแล้วลองดูนะครับว่ามันสะดวกสบายยังไงนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เราก็ยังไว้เบาะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไอ้โม่งเตี้ยของเรานะครับ แต่ว่าเราจะสามารถไว้นะอุปกรณ์ต่างๆอะไรที่นะเรามีความจำเป็นเราก็เอาเบาะหน้าสองแถวออกนะครับ ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ใช้สอยใส่อื่นๆได้นะฮะตรงนี้นะครับก็ถือว่า นี่ครับเพื่อนๆครับ ความเป็นอเนกประสงค์ของไอ้โม่งเตี้ยของเรา ก็ดีมากๆ สุดยอดมากๆนะครับประมาณนี้เลยเพื่อนๆครับ ก็วันนี้เป็นบรรยากาศนะครับที่ไร่ด้วยนะ บรรยากาศที่เรากำลังสร้างสรรค์นะครับ พื้นที่ให้มีความร่มรื่นนะครับ ให้มีความร่มรื่นแล้วก็เรียบง่าย ใช้วิถีชีวิตใช้พื้นที่ใช้สอยในการที่เราจะทำประโยชน์นะครับ ในพื้นที่แปลงนี้ให้ได้หลากหลายที่สุดนะครับเพื่อนครับวันนี้ก็เอาแมคโครมาเกลี่ยปรับพื้นที่ตรงนี้นะก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆแบบนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณตัวเองนะครับ ที่กล้าตัดสินใจนะฮะทำบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่ทำนะฮะไม่ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็จะไม่ได้บางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน เพราะนั้นตัวเราเนี่ยแหละนะสุดยอดที่สุดแล้วนะครับขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะหุ้นส่วนหรือผู้ที่มีส่วนต่างๆนะครับ เราคงทำอะไรคนเดียวไม่ได้เพื่อนๆครับ เราคงต้องอาศัยไม่ว่าจะเป็นนะครับ คนขับแมคโคร คนที่นะครับมาช่วยนะต่างๆนะครับ ก็ล้วนแต่ มีคุณค่าทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆครับ ต้องขอบคุณนะเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับ ดีเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเพื่อนๆครับ ขอให้เราคิดนะก็ดีคิดดีทำดีนะครับ ลงมือทำ ในสิ่งที่ เรา ฝันไว้นะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ ทุกอย่างนะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ